ดูดวงชาวราศีพฤษภ ท่านเป็นผู้มีบุญลงมาเกิดท่านเชื่อหรือไม่ นะครับผมเขาเรียกว่าหนีลงมาเกิดอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาตกตำแหน่งหายวิเทศ ไม่หนีลงมาเกิดให้มันรู้ไป ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอตจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างทันทีทันใดดวงชะตาของท่านเคยเป็นนักรบเก่าตั้งแต่อดีตชาติครับผมบางระจันหรือเปล่านะครับช่วยบอกกันทีครับผมปราบศัตรูหมู่มารสร้างคุณงามความดีปกปักคุ้มครองรักษาบ้านเมืองของเรามาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาด้วยบุญเก่านั่นเองเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้น นะผมผู้กล้าได้กล้าเสียผู้ที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงแบบนี้บุญมากนักเหลือเกิน อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคฟ้าผ่าลงมา The Tower เปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์เพราะฉะนั้น The Lover เข้ามาในโชคชะตาเขาเรียกว่าความรักหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาติแล้ว ปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับฝันถึงเรื่องราวต่างๆตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเนี่ยเจอเรื่องราวต่างๆมันเข้ามารุมเร้าแต่ยังไงก็แล้วแต่จะเป็นยังไงชาตินี้แล้วจะเป็นยังไงชาตินี้จะเป็นยังไงให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์เข้าไว้จัดหนักจัดเต็มใช้ชีวิตให้คุ้มค่าให้มีความสุขไม่ใช่เกิดมาเพื่อความทุกข์เกิดมาเพื่อสร้างหนี้สินเกิดมาเพื่อจะให้คนอื่นไล่ไปให้ไปเกิดใหม่ อย่างนั้นเราไม่เอาเราสร้างมาเราเกิดมาเพื่อจะให้คนอื่นอาลัยอาวรณ์คิดถึงคุณงามความดีเท่านั้น ในโชคชะตาของท่านยังสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถือดาบจะเข้ามาประหารประหารก็เข้ามาสิครับ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารการจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า เพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งหายประเพ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด รับทรัพย์โดยโชคเพราะนั้นการคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดจัดหนักจัดเต็ม นะครับ The Moon มันเกิดขึ้นไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะนั้นท่านจะได้ค้นพบได้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การมองการไกลถึงอนาคตการหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาดวงจะเปิด เพราะนั้นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ครับผมอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตา มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งม้าพยองปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันและหมั่นตรวจเช็คเรื่องราวต่างๆในโชคชะตาของท่าน ถึงวัยเกษียณท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเหลือเงินเหลือกินเหลือใช้ ครับผมแต่ว่าในโชคชะตาต้องระแวดระวังเมื่อแสงสว่างส่องลงมาทีไรมีใครเอามีดมาจ่อข้างหลังทุกครั้งทุกทีไป เพราะนั้นอดทนอดกลั้นอยู่ให้เป็นเมื่อแสงสว่างตกตำแหน่ง The Star นะครับแสงสว่างตำแหน่งตกตำแหน่ง The Star นะผมเทน้ำสู่ธรณีดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์ เพราะนั้นมันจะต้องมีสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบรูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณต่างๆที่เข้ามาประเดประดัง นะครับนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต นะผมพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันให้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบนะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ นะครับปัญหาต่างๆที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงหนี้สินขอทำนายว่าจะหมดหนี้หมดสินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด เอาติดหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวได้เคลียร์สิ้นนะเคลียร์หมดไปสิ้น เราจะได้ร่ำรวยขึ้นมาแล้วนะแต่ต่อแต่นี้ไป นะผมปัญหาต่างๆท่านจะได้เคลียร์ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันด้วยจิตใจที่อ่อนโยนจะได้รับโอกาสเก็บเงินเก็บทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาก็ต้องระวังใครบางคนจะเอามีดมาปักแทงข้างหลังรู้สึกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นมีการยื้อแย่งต่อสู้กับปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเวอร์มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาฟ้าผ่าลงมา Devil บังเกิดครับปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มและรออะไรล่ะ ครับเมื่อไหร่ล่ะรออะไรล่ะเพราะนั้นรออะไรก็รอเหรียญใหญ่ไงครับรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยออกบ้านซื้อบ้านซื้อรถ ครับแต่งงานนะครับแต่งงานสินสอดทองมั่นโอ้โห รอรางวัลที่หนึ่งอยู่ไงล่ะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่จะมาล่ะมาเมื่อไหร่จะมาล่ะหลายงวดแล้วนะเพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มเลขเสี่ยงนำโชคนะครับผม72ล้านเข้ามาแน่ๆอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จระวังใครบางคนจะเข้ามากลั่นแกล้งล็อกล้อกลั่นแกล้งนะครับตาสับปะรดบังเกิดขึ้นในโชคชะตาระวังใครบางคนปิดเทียนทิ้ง ครับผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาราชสีห์มานอนซบตัก จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมนก็ชีวิตตกต่ำชีช้ำกระหล่ำปี ครับผมไม่เอาในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเราอยากจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ถ้าไม่อยากจะเป็นก็อย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปข้องแวะอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านจะต้องปิดกั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมันตกตำแหน่งครอบครัวใครบางคนจะเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะในโชคชะตาต้องการอะไรบางอย่างนะในตัวของท่านเพราะนั้นอยู่ให้เป็น จัดหนักจัดเต็มให้เป็นนะหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาของท่าน นะผมถึงเวลาแล้วหรือยังที่ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ เพราะนั้นอย่าให้เทียนดับมันจะหมดความ ฮึกเหิมหมดพลังในตัวเอง ครับผมหมดเมื่อไหร่ชีวิตตัวเองตกต่ำเบี้ยดินนั้นอยู่ให้เป็นครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ค่าครูทางช่องได้นะครับสนับสนุนทางช่องนะฮะให้ค่าครูหมอซันได้ นะครับผมหมอซันจะได้ทำคลิปดีๆให้กับท่านมากๆนะครับดูดวงให้กับท่านมากๆครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ